การประดับยศกลางสนามรบ คือเกียรติภูมิแห่งนักรบผู้กล้านะคะ พันโทอิทธิพงศ์ ปฐาวโร ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 13 ผู้บัญชาการกองพันทหารราบที่ 132 ได้ประดับเครื่องหมายยศให้กับกำลังพลทหารนายสิบ ท่ามกลางสหายร่วมรบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ร่วมเป็นเกียรติแสดงความยินดีค่ะ ซึ่งยศที่สูงขึ้นก็คือเครื่องหมายแห่งความเสียสละ ความกล้าหาญ แล้วก็คำมั่นสัญญา ว่าจะปกป้องแผ่นดินไทยสุดชีวิต ทางด้านกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ โดยกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 12 รักษาพระองค์ ก็ได้มอบอาร์มธงชาติไทยจำนวน 669 แผ่น ให้กับกำลังพลของหน่วยค่ะ ซึ่งได้มีการปลูกฝังจิตสำนึกในด้านอุดมการณ์ ความรักชาติ เกียรติ ศักดิ์ศรีของทหาร ปลูกฝังความสามัคคีภายในหน่วย รวมถึงบ่งบอกถึงความเป็นอัตลักษณ์ของทหารไทย ในด้านการดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบตามแนวชายแดนนะคะ ทางพันเอกกัญญนัท ชัยโอชะ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 23 พร้อมคณะครูจากโรงเรียนอนุบาลกายวินิต อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ได้มีการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนประชาชนในเขตอำเภอน้ำยืนค่ะ ซึ่งได้รับผลกระทบนะคะ จากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา การลงพื้นที่ในครั้งนี้นอกจากจะไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนแล้ว ยังได้มีการรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในเบื้องต้น พร้อมทางมอบข้าวสาร อาหารแห้ง แล้วก็น้ำดื่ม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และส่งต่อกำลังใจให้ประชาชนในช่วงที่สถานการณ์ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกติค่ะ